เยอะมากมาย เพราะเรื่องของเงิน เรื่องของการได้มาโดยง่าย เงินมันหาได้ง่าย จะแลกมาด้วยวิธีอะไรไม่รู้แหละ ขอให้ได้เงินมาโดยง่าย สุดท้ายก็พังทลายพังพินาศหมด จะรวยแค่ไหน สุดท้ายก็กลับไปเป็นศูนย์ จะยิ่งใหญ่แค่ไหน สุดท้ายก็กลับไปเป็นศูนย์ มันจะมีความสุขได้สักกี่วัน มันจะมีความหลงระเริงในลาภยศสรรเสริญสุขได้สักกี่วัน สุดท้ายก็จะพังพินาศ ยิ่งสูงยิ่งทุกข์ ยิ่งสุขเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น ยิ่งเจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งเสื่อม มันเป็นของคู่กัน มันไม่แน่นอน มันมีอะไรบ้างที่มันแน่นอนบนโลกใบนี้ มันมีความแน่นอนที่อยู่เหนือโลกอยู่ ความแน่นอนนี้ไม่ได้อยู่ในโลก แต่อยู่เหนือโลก เป็นบาทฐานแห่งโลกที่ไม่แน่นอนทั้งหลาย ธรรมธาตุเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่ตลอด เป็นธาตุแห่งธรรม เป็นธาตุต้นกำเนิด ไม่ไปไม่มา ไม่เกิดไม่ดับ ไม่มืดไม่สว่าง ไม่มีการปรุงใดๆ ธาตุต้นกำเนิดนี้มันอยู่เหนือโลกเหนือธรรม มันอยู่เหนือการปรุงทั้งปวง เป็นบาทฐานแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวงด้วย นี่คือความแน่นอน ความสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นทางสายกลาง เป็นมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทานี้ไม่ได้เกิดจากการทำอะไร แต่มัชฌิมาปฏิปทาเกิดจากการที่ยุติการกระทำทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าหยุดพฤติแห่งจิต เป็นจิตที่ได้วางการกระทำทั้งหลายลงไปแล้ว ยุติการกระทำทั้งหลายแล้ว เรียกว่าเราได้หยุดแล้ว เราได้ละแล้ว ซึ่งสังขารปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัยอีกต่อไป เราหยุดแล้ว เพราะความที่เราได้รู้แจ้งในทุกข์แล้ว เราเห็นแล้วว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ดับไป มีแต่ทุกข์เท่านั้นเลยที่จิตอวิชชาทั้งหลายได้มาปั้นมาแต่งมาหลงมายึดมาทุกข์ แล้วก็ดิ้นรนอยากจะออกจากทุกข์ ทั้งๆที่ทุกข์ทั้งหลายเกิดมาจากอวิชชาความไม่รู้ การปฏิบัติธรรมจึงเป็นเรื่องของการตื่นรู้ เมื่อตื่นรู้ก็จะเห็นความจริง เห็นว่าธรรมชาติทั้งหลายเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ทุกข์ทั้งหลายเขาก็เป็นเพียงอาการ โดยแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่ไม่รู้แค่นั้นเอง เมื่อได้รู้ถึงความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว รู้ถึงธาตุต้นกำเนิด ที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ วางภาระทุกอย่างลงไปหมด เรียกว่าหยุดพฤติแห่งจิต จึงพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง จึงได้รู้แจ้งว่านี่เองคือที่สุดแห่งทุกข์ สุดแล้วไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้ว จะมีอะไรยิ่งกว่านี้ เมื่อถอยออกมาจากร่างกายนี้ ก็เห็นความคิดนึกอารมณ์ เมื่อถอยออกมาจากอารมณ์ ถอยออกมาจากมโนภาพ ถอยออกมาจากความคิด ก็เหลือแต่อาการที่กำลังรู้ เมื่อถอยจากอาการรู้กลับมา ก็เหลือแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่ ถอยไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีผู้ไปถอยแล้ว ไปก็ไม่ได้ มาก็ไม่ได้ ทำอะไรอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น เพราะไม่เหลือพฤติใดๆแห่งจิตอีกแล้ว จึงได้รู้แจ้งขึ้นมา ว่านี่เองคือที่สุดแห่งทุกข์ ไม่มีธรรมเหล่าใด จะยิ่งกว่าธรรมนี้แล้ว ธรรมที่ไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร ทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นเอง เมื่อได้แจ้งจึงหยุด เมื่อหยุดแล้วจึงได้ พ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง จึงประกาศ สัจจานี้ให้แก่โลกได้ฟัง ว่าธรรมธาตุนี้มันมีอยู่ประจำจิตทั้งหลายอยู่แล้ว เพียงแค่จิตทั้งหลายเขาไม่รู้ เขาไหลไปกับอาการ ได้แผ่ความรู้นี้ สัจจะนี้ กระเพื่อมธาตุ บริสุทธิ์นี้ เป็นองค์ปัญญาแผ่ออกไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพจิตอวิชชาทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ว่าท่านทั้งหลายจงมาดูเถิด ธรรมธาตุอันเรากล่าวไว้ดีแล้วนี้ เป็นธรรมธาตุที่เป็นต้นกำเนิดแห่งนามธาตุและรูปธาตุทั้งหลาย ท่านกำลังหลงอาศัยนามธาตุ ปั้นแต่งถือครองรูปธาตุ แล้วท่านก็จมไปกับ นามธาตุที่ท่านอาศัยนี้ ท่านทุกข์ไปกับนามธาตุนี้ ท่านติดอยู่ในวัฏฏะทุกข์นี้ ปรุงอยู่โดยไม่รู้ว่ากำลังปรุง ปั่นเป็นวัฏวนอยู่โดยไม่รู้ว่ากำลังปั่นวัฏวนเอง ได้หมุน ธรรมจักร หมุนธรรมจักรแห่งวัฏฏะ หมุนเอง ทุกเอง เวียนว่ายในวัฏฏะที่สร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้นนั้น แล้วก็อ้อนวอนขอร้องด้วย นามธาตุ เพื่อหวังให้นามธาตุรูปธาตุมาช่วยเหลือ แล้วก็ติดอยู่อย่างนั้น เพื่อหวังอยากจะพ้นจากทุกข์นั้น ไม่รู้เลยว่า กำลังปั้นแต่งนามธาตุอยู่ ไม่รู้เลยว่ากำลังอาศัยนามธาตุอยู่ เพราะไม่มีใครบอกเพราะไม่มีใครสอน ผู้บรรลุธรรมมากมายต่างก็ เอาตัวรอด องค์ความรู้ที่ได้จากการได้รู้นั้น ก็เป็นองค์ความรู้แค่เพียงเอาตัวรอด จะเอาองค์ความรู้แค่นั้นไปสอนดวงจิตทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์มันจะพ้นได้ยังไง สรรพจิตอวิชชาทั้งหลายจึง หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะ อันเป็น อาการแห่งธรรมธาตุ ติดอยู่ในวังวนแห่งอาการ ของธรรมธาตุ ร้องห่มร้องไห้อยู่ ดิ้นรนแข่งแย่งอวดดีอวดเก่ง เบียดเบียนกันและกันอยู่ สอนกันและกันให้อาศัยรูปธาตุนามธาตุ สอนกันและกัน ให้ ติดอยู่ในรูปธาตุนามธาตุ เป็นอยู่อย่างนี้มาเนิ่นนาน ใครจะมาช่วยเขา ใครจะมาช่วยพวกเราทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายจะมีสักกี่คนที่มาประกาศสัจจะ เหมือนดังพุทธะท่านประกาศ ว่าขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้ตราบจนสิ้นลม ข้าพระองค์จะหมั่นฟังธรรมะเรื่องจิตจะตื่นรู้ดูจิต ว่านี่คือหลักสติปัฏฐาน จะเห็นธรรมในธรรม จะเห็นความเป็นอนัตตาในจิตตสังขาร จะไม่โง่ยึดจิตตสังขารอันเป็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ จะไม่เกิดอีกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จงเป็นพยานเถิด ลูกจะไม่คลอนแคลนออกจากหลักอนัตตาเลย ลูกจะมีอนัตตานี่แหละเป็นสรณะ นี่คือสัจจะที่งดงาม ที่ จิต ที่อาจหาญ ว่าจะมั่นคงต่อธรรม ได้ประกาศ จากสัจธาตุแห่งตน สัจธาตุแห่งจิตนั้นจึงได้แผ่ พลังงานเพื่อจะเหนี่ยวนำให้เกิด ความรู้แจ้ง ในธรรมนั้น ตั้งว่าจะตื่นรู้ดูจิต ก็จะมีเหตุให้ได้เห็น จิตตสังขารที่เป็นความคิดนึกอารมณ์อันกระเพื่อมอยู่ตลอด ทำให้เกิดการตื่นรู้อยู่ตลอดเห็นอาการได้อย่างง่ายดาย และก็มั่นคงต่อหลักอนัตตาที่เห็นว่าเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ได้น้อมความรู้นี้สอนจิตอยู่ตลอดเวลา ด้วยสัจจะอันมั่นคง นี่คือผู้ที่มีสรณะอันไม่คลอนแคลน นี่คือผู้ที่ เดินอยู่ในทางแห่งมรรคผลนิพพาน นี่คือผู้ที่ได้ปฏิบัติบูชา ผู้ที่เคารพ ในธรรมเคารพในพุทธะ นี่คืออุปนิสัยแห่ง อนุพุทธะนั่นเอง ธรรมะมันก็มีอยู่ที่จิตมาโดยตลอด จิตเขาก็บริสุทธิ์งดงามเป็นบาทฐานแห่งจิตตสังขารแห่งนามธาตุมาโดยตลอด เพียงแค่รอปราชญ์ผู้มีปัญญามาชี้ก็แค่นั้น ดิ้นรนแสวงหาครูบาอาจารย์หาปราชญ์ให้ใครสักคนมาชี้ให้ได้รู้ธรรมข้อนี้ด้วยเถิด ทุกข์เหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินกับการแสวงหาความพ้นทุกข์ คำตอบมันก็มีอยู่ที่จิต แต่ก็อาศัยความคิดความสงสัยความปรุงแต่ง อาศัยนามธาตุกระเพื่อมเพื่ออยากจะรู้ธรรม ทั้งๆที่อาการกระเพื่อมปรุงแต่งนี้นี่แหละมันแสดงธรรมอยู่ตลอด มันแสดงอนัตตาปรากฏให้จิตได้รู้อยู่ตลอด แต่กลับไม่เห็นธรรมะนี้ กลับไปแสวงหาธรรมะภายนอก ไหลไปกับหมู่คณะที่หลงออกไปภายนอก กันไป เรียกว่าติดอยู่ในมงคลตื่นข่าว เอาเงินซื้อมรรคผลนิพพานเฮอไปด้วยกัน เอาเงินซื้อบุญเฮอไปด้วยกัน เอาเงินสร้างวัตถุธาตุเฮอไปด้วยกัน ไปหากราบหาไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้เฮอไปด้วยกัน เพื่อหวังว่าจะได้ฟังธรรมเรื่องจิต ให้ได้รู้แจ้งถึงต้นกำเนิดแห่งทุกข์ทั้งปวง ผ่านพระอรหันต์ครูบาอาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีองค์ใดเลยมาชี้ให้มันชัดเจน ว่าทุกข์ทั้งหลายก็คือจิตตสังขารนี่แหละคือทุกข์ เสียงที่พูดอยู่นี้แหละคือทุกข์ มโนภาพอารมณ์ทั้งหลายนี่แหละคือทุกข์ แม้แต่การปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละคือทุกข์ ว่าโดยรวมก็คือขันธ์ห้านี่แหละคือทุกข์ ว่าโดยสรุปก็คือนามธาตุนี่แหละคือทุกข์ อาการของจิตทั้งหลายนี่แหละคือทุกข์ เพียงแต่พวกเราทั้งหลาย จับหลักธรรมให้ดีว่าเราทั้งหลายคือธรรมธาตุอันว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มาก เราไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่มืดไม่สว่าง เป็นธาตุว่างเปล่าใสๆที่มีอยู่ต่อหน้าต่อตา มีอยู่ ทั่วทุกอณูแห่งอนันตจักรวาล ในความว่างเปล่าใสๆนี้ความมืดก็ผ่านเข้ามา แต่ความว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ใช่ความมืดนั้น เพราะไม่รู้ก็เลยกระเพื่อมถือครองว่าตัวเองคือความมืด ตัวเองไม่เคยมีรูปร่างก็ถือครองว่าตนมีรูปลักษณ์รูปร่าง สำคัญว่าตัวเองเป็นความมืดบ้างละสำคัญว่าตัวเองเป็นความสว่างบ้างละ สำคัญว่าตัวเอง เป็นพลังงานบ้างละสำคัญว่าตัวเอง คือเสียงบ้างละคือมโนภาพบ้างละคืออารมณ์บ้างละคืออาการที่รับรู้บ้างละ สำคัญว่าตัวเองเป็นคนเป็นสัตว์เป็นกายหยาบกายละเอียดบ้างละ ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นธาตุใส ว่างเปล่าบริสุทธิ์ ความไม่เป็นอะไรเลยอันใส อยู่อย่างนั้น นั่นแหละคือธรรมธาตุ พ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงพ้นจากอาการปรุงแต่งทั้งหลายโดยสิ้นเชิง ไม่ได้เป็นอะไร ปฏิบัติธรรมก็เพื่อได้เห็นแจ้งว่า ความเป็นเราที่หลงอาศัยอยู่นี้ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง เพียงแค่ เข้าใจในธรรมข้อนี้ เพียงแค่คลายออกจากความหลงยึดในเสียงนี้มโนภาพอารมณ์อาการรู้นี้ จนไม่เหลืออะไรให้ยึดอีกต่อไป เราไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เสียงนี้มันก็ไม่ใช่เสียงแล้ว ที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีใครพูดแล้ว ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว ไม่ให้ค่ากับอาการเหล่านี้อีกต่อไปแล้ว อิสระอยู่ภายใน เรียกว่าพ้นแล้วจากทุกข์ทั้งปวง คือพ้นแล้วจากอาการ อันเป็นกิริยาของจิต เรียกว่าหลุดพ้นแล้ว จากความไม่รู้จากความหลงอาศัยในเครื่องมือเหล่านี้ จึงกล่าวได้ว่าเราได้หยุดแล้ว เราได้ละแล้วซึ่งสังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัยอีกต่อไป นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเราทั้งหลาย ที่จะได้มาประกาศสัจจานี้ให้แก่สรรพจิตอวิชชาได้รับทราบ จงตื่นรู้อยู่ภายในเถิด จงปล่อยวางความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรับรู้เหล่านี้ลงไปเสียเถิด ทั้งหมดนี้มันเป็นทุกข์ ทั้งหมดนี้มันเป็นวัฏฏะ ทั้งหมดนี้มันเป็นการเกิดไม่รู้จบรู้สิ้น มันไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตนอยู่จริงสักสิ่งสักอย่าง เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย ตั้งแต่กาลไหนๆ เรามาจำมายึดมาปั้นมาแต่งกันเราเอง ว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เพียงแค่ทิ้งความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ลงไปเสียเถิด จงอย่าเป็นอะไรเลย ความไม่เป็นอะไรเลยนั่นแหละคือธรรมธาตุ จงแจ้งในสัจจานี้เถิด จงมารวมใจเป็นหนึ่ง เป็นจิตพุทธะ มาประกาศสัจจาว่า ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่นี้ลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อแทนพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ลูกจะรื้อสัตว์ขนสัตว์พาดวงจิตทั้งหลายให้พ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมด จะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์นี้อีกแล้ว ลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อให้งดงาม วัฏฏะจะจบลงในยุคนี้ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ใครไม่ทำเราจะทำเอง สัจธาตุนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน จนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายจะพ้นจากวัฏฏะ ด้วยองค์ความรู้นี้ ที่ได้แผ่ออกไปให้ดวงจิตทั้งหลายได้รับทราบ จงเป็นเหตุปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้แจ้งในธรรมนี้ได้มาเป็นจิตพุทธะ หรือสัตว์ขนสัตว์รวมใจเป็นหนึ่งเป็นสัจธาตุเดียวกัน หลังจากที่ได้แตกออกมา เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะแห่งการปรุงแต่งมาเนิ่นนานนับแต่นี้เราจะรวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง ด้วยสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะอันบริสุทธิ์ยิ่งยวดนี้ จะพาท่านทั้งหลายพ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมด ขอให้สัจธาตุอันบริสุทธิ์ยิ่งยวดแห่งความเป็นพุทธะในต้นองค์ความรู้นี้ จงแผ่ออกไปให้ไพศาลจงสำเร็จแก่สรรพจิตอวิชชาทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในกายหยาบแห่งสัตว์แห่งมนุษย์ แห่งรูปลักษณ์ต่างๆทั่วทั้งมหาอนันตจักรวาลแม้ทั้งเป็นสรรพจิตอวิชชาที่เป็นดวงวิญญาณทั้งหลาย จงแจ้งในสัจธาตุอันบริสุทธิ์ยิ่งยวดนี้ จงมาเป็นจิตพุทธะรวมเป็นหนึ่ง จงคลายออกจากอวิชชาความไม่รู้ความหลงเพลินในสัญญาอารมณ์ทั้งหลาย จงเป็นจิตที่ตื่นรู้ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ด้วยความบริสุทธิ์แห่งธรรมธาตุดั้งเดิมเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @panya9 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ Thank you for watching.